น้องๆ คะ เรามาเปรียบเทียบแก้วกันค่ะ มาดูแก้ว A ไม่มีอะไรอยู่ในแก้ว A ค่ะ แก้ว A ว่างเปล่า ว่าง เรามาดูแก้ว B กันค่ะ แก้ว B มีน้ำอยู่จากก้นแก้วจนถึงปากแก้ว แก้ว B มีน้ำเต็มแก้วค่ะ เต็ม เรามาเปรียบเทียบแก้วกันต่อ เราจะเห็นว่าแก้วทั้งสองนั้นว่างเปล่า แล้วขนาดของแก้วล่ะ แก้ว A สั้นกว่าแก้ว B แก้ว B สูงกว่าแก้ว A เราบรรจุน้ำลงในแก้ว A ได้น้อยกว่าแก้ว B เราจะเขียนได้ว่า แก้ว A บรรจุปริมาตรได้น้อยกว่าแก้ว B เราบรรจุน้ำแก้ว B ได้มากกว่าแก้ว A แก้ว B บรรจุปริมาตรได้มากกว่าแก้ว A ค่ะ แล้วพบกันใหม่คราวหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ